ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าดูจบแล้วอาจจะแค่ทำรีวิวสั้นๆ คงไม่ได้ทำอะไรมาก แต่พอดูจบแล้วถึงกับว้าวมาก เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะกลายเป็นนินทากันดั้มครับ ในนินทากันดั้ม EP เร่งด่วน EP ที่ 19 ความรู้สึกของผมหลังจากรับชม Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury ตอนแรกครับ ก่อนจะเข้าเนื้อหาหลักกันนะครับ Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury นั้นฉายทาง Flixer มีทั้งแบบซับไทยแล้วก็แบบพากย์ไทยนะครับ ซึ่งแอปนี้ตกเดือนละ 89 บาทเท่านั้นเอง ยังไงก็สนับสนุนของแท้ก็ด้วยนะครับ เขาไม่ได้จ้างผมมาขาย ผมอยากขายให้เขาเอง เพราะงานพากย์ไทยนั้นดีมาก และผมอยากให้มีกันดั้มพากย์ไทยแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ หลังจากให้ดูตอนแรกไปนะครับ ก็เดี๋ยวพูดเป็นเรื่องๆแล้วกันเนอะจะได้ไม่สับสน เอาเรื่องภาพก่อน เรื่องภาพเนี่ยบอกเลยว่าสวยครับ ใน prologue นั้นเป็นยังไงในอนิเมะซีรีส์ก็เป็นอย่างนั้นครับ ไม่มีการเผางานหรือว่าไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าดูแปลกๆไปจากภาพ prologue ลายเส้นก็ยังคงเดิมครับ เรื่องต่อมาก็ขอเป็นเรื่อง sound ประกอบแล้วกันนะครับ sound ประกอบดีมาก คือตอนแรกผมไม่คิดว่า sound เนี่ยมันจะ epic อะไรมากมาย เพราะว่าแบบ ดูจากลายเส้นแล้วก็ สีสันของอนิเมะเนี่ยมันออกจะแบบ colorful นิดนึงก็คือแบบสีมันออกสดใสสดใสหน่อย แต่ sound เนี่ยผมบอกเลยว่าโคตร epic เลยฮะ ถ้าใครนึกไม่ออกก็ลองไปเปิดดูใน Flixer นะครับอ่ะล้อเล่น เดี๋ยวพูดให้ฟังเลยแล้วกันว่ามันจะคล้ายๆ sound ในยูนิคอนนะครับ sound มันจะค่อนข้าง epic มากเลย ซึ่งมันก็ผิดกับลายเส้นมากเลยฮะ คือแบบลายเส้นมันอาจจะดูแบบอาจจะดูแบบเป็นอนิเมะสมัยใหม่ แบบว่าอาจจะดูใสๆหน่อย แต่ว่า sound นี่ไม่ใช่เลยฮะ sound โคตร epic เลยครับผม ต่อมาก็จะเป็นเรื่องเสียงพากย์นะครับ ผมจะพูดถึงเสียงพากย์ภาษาไทยเนาะ เพราะผมดูแบบพากย์ไทยมา เสียงพากย์เนี่ยผมคงให้คะแนนไม่ได้ครับ เพราะว่ามันดีเกินกว่าที่ผมจะให้คะแนนได้ เพราะนี่คือเสียงที่ผมนั้นผูกพันมาตั้งแต่เด็กครับ ถ้าใครเคยดูพวกกันดั้มซีดกันดั้มดับเบิลโอกันดั้มบิลไฟเตอร์หรือเคยดูกันดั้มพากย์ไทยมาหลายๆภาค เสียงพากย์ก็จะเป็นนักพากย์ที่เราคุ้นเคยกันครับ เอาเป็นว่าผมจะไม่ spoil ว่าใครพากย์ใครบ้าง ให้ลองไปดูกันเองนะครับว่าเสียงพากย์ตัวละครตัวเนี้ยใช้ใครมาพากย์ แต่ผมบอกเลยว่าจะเป็นเสียงพากย์ที่คุ้นเคย แล้วก็ไม่รู้สึกขัดหูเลยครับ โอเค ในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยผมขอสรุปให้ฟังแบบสั้นๆก่อนแล้วกันนะว่า ตอนแรกเนี่ยมันก็คงไม่มีอะไรมาก ก็เหมือนเป็นแบบชีวิตนักเรียน แล้วก็แบบโรงเรียนนี้มันมีกฎยังไง แล้วก็น้องซูเลต้าเนี่ยเข้ามาในโรงเรียนนี้ก็เหมือนแบบ คือใช้คำว่าบ้านนอกเข้ากรุงเลยก็น่าจะได้แหละครับ ด้วยความที่น้องเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ค่อยได้เจอโลกภายนอก แล้วก็มาจากดาวพุธที่ห่างไกล ก็เลยอาจจะไม่ค่อยเข้าใจวัฒนธรรมของคนเมืองประมาณนั้น แล้วเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบว่าการให้เห็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาไปของ น้องซูเลต้าแล้วก็มิโอรีนนะครับ แต่ถ้าให้ผมเลือกว่าชอบส่วนไหนของตอนแรกที่สุดเนี่ยคือตอนสุดท้ายครับ ผมไม่ spoil แล้วกัน เพราะว่าอยากให้ไปดูจริงๆ เพราะตอนสุดท้ายเนี่ยแม่งโคตร epic คือไอเรื่อง sound ที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยว่า sound epic มากเนี่ยมันจะไปอยู่ตอนท้ายๆเรื่องนี่แหละ คือแบบฉากมันไม่ยาวนะ ฉากมันสั้นแบบสั้นมากเลยแค่แบบประมาณ 4-5 นาทีเองมั้งถึงหรือเปล่ายังไม่รู้เลย แต่แบบโคตร epic คือแบบไม่อยากจะ spoil ไปดูกันเองแล้วกันแต่บอกเลยว่าโคตร epic มาก โอเค ทีนี้มาถึงความรู้สึกส่วนตัวผมบ้างนะครับสำหรับผมเนี่ยเนื้อเรื่องอ่ะมันค่อนข้างน่าสนใจนะเพราะว่ามันซ่อนปมอะไรหลายๆอย่างไว้ ไม่ว่าจะเป็นปมของน้องซูเลต้าปมของมิโอรีน หรือแม้แต่การเมืองภายใน และก็เหล่า mobile suit ทั้งหลาย ซึ่งถึงแม้หน้าตามันจะแปลกแต่มันมีความใหม่มีความเท่อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อาจจะไม่ถูกจริตกับดีไซน์ยุคใหม่ๆผมขอให้เปิดใจนะครับ และแน่นอนมันเป็นแค่อนิเมะตอนแรกมันตัดสินอะไรไม่ได้ แต่ว่าก็ต้องพูดว่าอนิเมะตอนแรกเนี่ยมันเหมือนเป็นใบเปิดครับ คือใน prologue เนี่ยสำหรับผมแล้วมันเหมือนเป็นแค่การเกริ่นเนื้อเรื่องอะมันก็แบบว่าไม่ได้ว้าวอะไรถูกไหมเพราะว่าใน prologue เนี่ยมันแค่แบบให้เรารู้ก่อนว่ามันก่อนที่มันจะมาอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงเหมือนกับว่าถ้าเราไม่ดู prologue เนี่ยเราดูตอนหนึ่งก็อาจจะงงๆก็อาจจะรู้สึกไม่ว้าวมาก แต่ถ้าดู prologue มาก่อนเนี่ยอ่ะก็จะเริ่มว้าวแล้วแต่ทีนี้เนี่ยถ้าจะบอกว่าอนิเมะตอนแรกเนี่ยมันตัดสินเนื้อเรื่องไม่ได้ ผมก็ต้องบอกว่ามันก็เหมือนกับข้าวอะครับหน้าตาของอาหารอะมันควรจะดูน่ากินก่อนคนถึงจะอยากกินถ้าหน้าตามาดูน่ากิน กินไปแล้วไม่อร่อยคนก็ไม่ตามถูกไหมฮะแต่ถ้าหน้าตามันไม่ดี คนไม่อยากลิ้มลองแล้วเขาก็จะไม่รู้ว่ารสชาติหลังจากนี้มันจะอร่อย เพราะฉะนั้นอนิเมะตอนแรกหรืออนิเมะตอนเปิดเนี่ยผมว่ามันสำคัญนะซึ่งภาคนี้ทำได้ดีมากอ่ะแล้วทีนี้มีอะไรอยากจะติติงไหมก็เอาตรงๆผมก็ยังหาจุดติไม่ได้นะคือเอางี้แล้วกันผมไม่ใช่คนที่แบบว่าเป็นแฟนกันดั้มหัวโบราณที่แบบเอ้ยไอ้เชี่ยนี่มันไม่ใช่กันดั้มไอ้นุ่นมันไม่ใช่กันดั้มเอ้ยโอ้โหนี่มันเด็กเกินไปกันดั้มจริงๆมันต้องเป็นสงครามดิผมอยากให้เลิกความคิดแบบนี้นะครับคือบอกตามตรงว่าผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบกันดั้มที่แบบอิงจากสงครามการเมืองอะไรอย่างนี้ซึ่งภาคนี้มันก็มีเว้ยมันมีอยู่ในส่วนของผู้ใหญ่ในเนื้อเรื่องเนี่ยเราอาจจะมองผ่านมุมมองเด็กแต่มันก็จะมีฉากว่าเฮ้ยเกมการเมืองมันเข้มข้นว่ะอาจจะไม่ได้แบบการเมืองรัฐบาลอะไรอย่างนั้นอาจจะเป็นการแย่งชิงแข่งแย่งกันในตำแหน่งหรือแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบฉันเป็นประธานบริษัทอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะครับนี่ปี 2022 แล้วเพราะฉะนั้นกันดั้มมันก็ต้องพัฒนาไปตามยุคตามสมัยอาจจะไม่ได้เข้มข้นเรื่องการเมืองหรือเป็นสงครามที่สเกลใหญ่ระดับจักรวาลอาจจะเป็นแค่เรื่องเล็กๆแต่ทำให้มัน epic ได้มันก็โอเคเพราะฉะนั้นอยากให้แฟนๆกันดั้มทุกคนเปิดใจและดูครับ สุดท้ายถ้าให้พูดเลยว่าชอบหรือไม่ชอบก็ต้องบอกครับว่าผมรู้สึกชอบครับและคลิปนี้ก็เป็นคลิปด่วนรีวิวสั้นๆจากความรู้สึกที่ดู EP แรกเพราะฉะนั้นผมคงไม่ลงรายละเอียดลึกแล้วก็ไม่ได้ spoil อะไรมากมายเพราะฉะนั้นก็ให้ไปดูกันนะครับผมในแอป Flixer นะครับเพียงเดือนละ89 บาทมีทั้งซับไทยและพากย์ไทยเขาไม่ได้จ้างมาขายผมอยากขายเขาเอง แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นยังไงเห็นตรงกับผมเห็นต่างกับผมก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมก็รายการของผมเปิดโอกาสให้คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้เต็มที่ขออย่างเดียวอย่าหยาบคายเพราะผมมองไม่เห็นคอมเมนต์นั่นเองครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันในนินทากันดั้ม EP หน้าครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ